นี่นะครับ มีสีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า ส่วนด้านบนก็จะมีสี สวัสดีครับ วันนี้พบกับชินที่ช่อง chin studio นะครับ วันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะพาทุกคนเนี่ยไปส่งนกย้ายบ้านนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วบ้านใหม่ที่น้องเขาเนี่ยจะได้ไปอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ทุกคนครับ แล้ววันนี้นะครับผมเนี่ยได้ส่งนกล็อตใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมเนี่ยทำบุญแก้วฟาร์มมาเลยนะครับ ทุกคนครับ น้องทั้งหมดในกรงนี้มีอยู่จำนวน ยี่สิบสี่ ตัวนะครับ ทุกคนนะครับ ทุกคนอยากรู้ไหมครับว่าน้องเขาเนี่ยสีสวยๆน่ารักและมากมายขนาดไหนครับตากล้องขยับมาใกล้ๆเลยครับ นี่นะครับ มีสีเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นสีฟ้า ส่วนด้านบนก็จะมีสี สีเหลือง สีเขียว อย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ บางตัวเนี่ยก็เป็นนกลงรัง บางตัวก็เป็นนกที่โตแล้วพร้อมที่จะจับคู่แล้วนะครับ ทุกคนครับ รวมกันอยู่เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ทุกคนครับ ตรงนี้นะครับมีนกหงส์หยกตาแดงหนึ่งตัว แล้วก็นกหงส์หยกสีบลูนอร์มอนอีกหนึ่งตัวนะครับ สองตัวนี้นะครับเป็นคู่กันนะครับ เห็นไหมครับว่าน้องเขาเนี่ยจะอยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนตัวอื่นนะครับ ที่มาเข้าใกล้ก็จะโดนจิกหมดเลยนะครับ ทุกคนครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีนกหงส์หยก clear wing นกหงส์หยกสีแฟนซี นกหงส์หยกหน้าเหลือง นกหงส์หยกลายหยาบ แล้วก็ เยอะแยะเลยนะครับ ทุกคนครับ และด้านล่างตรงนี้ก็จะมีนกหงส์หยกสเปงเกิลด้วยนะครับ ทุกคนครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ สีสวยๆเต็มไปหมดเลยนะครับ ทุกคนครับ เหมือนกับลูกกวาดที่อยู่ในซองลูกกวาดอย่างนี้เลยนะครับ ทุกคนครับ คือแบบมีเยอะมากเลยครับ ทุกคนครับ ถ้าผมเนี่ยส่งนกไปกับรถขนส่งนะครับ ผมเนี่ยต้องเอาน้ำออกนะ เพราะว่าอาจจะมีทางขรุขระบ้างเนินบ้างอย่างนี้นะครับทำให้น้ำหก แต่ผมเนี่ยเอารถส่วนตัวไปนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาน้ำออกนะครับ ทุกคนครับ แล้วก็จะมีข้าวโพด เมล็ดธัญพืช แล้วผมก็จะมีกะเพราและฟ้าทะลายโจรป้องกันหวัดตอนที่น้องเขาเนี่ยอยู่ในรถนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะใส่ให้น้องเขาเนี่ยได้กินกันนะครับ ทุกคนครับ อ่าเอาผักมาให้ ตอนนี้ผมรู้สึกหวาดเสียวนกออกมามากเลยครับทุกคนครับ อ่ะ ขยับเข้าไปอีกนิดดีกว่าครับ เรียบร้อยครับทุกคนครับ ตอนนี้ครับผมเนี่ยก็ใส่ฟ้าทลายโจรและกะเพราไปในกรงแล้วนะครับ แล้วก็มีนกหงส์หยกมากินด้วยครับทุกคนครับ สงสัยน้องเขาเนี่ยชอบผักกันมากๆเลยนะครับ ทุกคนครับ ตรงนี้นะครับมีสเปงเกิลด้วยนะครับ ทุกคนครับเป็นสเปงเกิลสีฟ้า ผมก็ชอบตัวนี้นะครับ เพราะว่าน้องเขาเนี่ยมีเกล็ดมันเกล็ดมังกรอย่างนี้ครับ ทุกคนครับก็สวยดีนะครับ ทุกคนนะครับ ตรงนี้นะครับมีสเปงเกิลสีม่วงด้วยนะครับสเปงเกิลตัวนี้เกล็ดน้องเขาจะไม่ชัดนะครับ ทุกคนครับ แต่ว่า ก็จะเป็นสีฟ้าเข้มๆนะครับ เป็นสีม่วงไปเลยครับ ทุกคนครับก็สวยดีนะครับ ใครเนี่ยที่อยากจะเลี้ยงนกนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสทองเลยนะที่จะได้เลี้ยงนกนะเพราะว่าราคานกตอนนี้ค่อนข้างที่จะตกนะทุกคนครับ ตอนนี้นกหงส์หยกราคาหน้าร้านเนี่ยราคาตัวละหนึ่งร้อยบาทต่อตัวนะครับทุกคนครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะเพราะว่าช่วงก่อนเนี่ยนกหงส์หยกราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อตัวเลยนะครับทุกคนครับ แล้วอย่างนกหงส์หยกเรนโบว์เนี่ยราคาก็เป็นหลักพันนู่นเลยนะครับทุกคนครับแต่ตอนนี้ราคาก็ถูกลงมากเลยนะครับทุกคนครับ ใครสนใจเลี้ยงนกหงส์หยกนะครับก็อย่าลืมซื้อนกหงส์หยกตอนนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายแล้วก็อยากจะเลี้ยงนกหงส์หยกนะครับก็สามารถที่จะมาซื้อนกหงส์หยกจากฟาร์มบุญแก้วฟาร์มของผมได้เลยนะครับทุกคนนะครับ ส่วนใครนะที่อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อนกในพื้นที่ดีกว่านะครับเพราะว่าค่าส่งนกหงส์หยกเนี่ยแพงนะครับทุกคนครับค่าส่งเนี่ยประมาณสามร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทเลยนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ซื้อนกในพื้นที่ดีกว่านะครับทุกคนครับถูกกว่านะครับแล้วถ้าใครเนี่ยที่อยากจะได้นกสีสวยๆแล้วคุ้มค่ากับการส่งนะครับผมเนี่ยก็จะส่งนกให้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปส่งน้องๆทั้งยี่สิบสี่ตัวก่อนนะครับทุกคนครับผมรู้สึกตื่นเต้นแทนน้องนกทั้งยี่สิบสี่ตัวมากแล้วที่จะได้ย้ายบ้านใหม่ไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกคนครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย